สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Eye Catching นะคะ ก็คืออันนี้คือ I อะถ่ายต่อจาก EP ที่แล้วเลยเนาะ เพราะว่าแบบว่างไงวันเนี้ย <laughs> ไหนๆก็หยุดงานแล้ว ก็คือที่ไอพูดไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วใช่ป่ะ ที่ว่าทำไมคนใน Facebook ที่แบบรู้จักไอส่วนตัวคือจะไม่แปลกใจเลยว่าทำไมไอเก็บสัตว์ได้ใช่ไหม ก็คือเดี๋ยวไอจะเล่าแบบเอาแบบ3ปีล่าสุดนะ ถ้าเกิดพูดก่อนหน้านี้คือมันจะยาวไป เอาตัวแรกเลย เดี๋ยวไอจะมีขึ้นรูปประกอบนะคะ ขึ้นประกอบให้ เอาตัวแรกเอา เลมี่แล้วกัน ตัวแรกเลมี่
เลมี่เป็นอะไร
เลมี่เป็นหนู
หนูอะไร
บ้าน
หนูบ้านเหรอ
หนูบ้าน
หนูนาเลย
คือไออะไปส่งผักที่โรงงานใช่ไหมคือไอเป็นแม่ค้าเนาะ คือไปส่งผักให้ที่โรงงาน แล้วก็ ไปเจอลูกหนูที่แบบเป็นตัวแดงๆเลยอะคืออยู่แบบอยู่แถวแถวเชลฟ์อะ เป็นที่วางผักอะอยู่แถวแถวเชลฟ์ก็คือ ไอก็เก็บขึ้นมาเลยนะ คือแบบตายังไม่ลืมยังไม่มีขนไม่มีอะไรเลยไอก็เก็บขึ้นมาแล้วก็หาว่าแม่หนูอยู่ไหนอะไรเงี้ย แต่ก็เจออีกตัวหนึ่งอยู่ข้างๆ ซึ่งน่าจะเป็นพี่น้องกันนี่แหละ ก็คือโดนมดกินไปแล้วนะคะ ไอก็เลยแบบจำเป็นต้องเก็บกลับมาเลี้ยงแล้วไอก็เลี้ยงเขาไปได้สักพัก ก็คือไปหาข้อมูลมา หาข้อมูลใน Google ว่าหนูบ้านอ่ะมันเลี้ยงยังไง สุดท้ายคือเขาก็บอกวิธีมาว่าต้องเลี้ยงด้วยนมแพะนะ ต้องอะไรอย่างเงี้ย ไอก็เลี้ยงมาใช่ไหมเลี้ยงจนเขาโตได้นิดนึงอ่ะ คือเลี้ยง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 ไปจนเขาตาเขาก็เริ่มลืม แล้วก็เริ่มมีขน เราก็ย้ายเขาอ่ะ ไปอยู่ในกรงจากปกติไอจะเอาเขาไว้ในตะกร้าใช่ไหมคือเขาเชื่องมากเลยนะ คือเขาอ่ะคือปล่อยอย่างเงี้ย คือวิ่งตามไอเลย คือเดินตามอ่ะ หนูบ้านแบบเป็นสัตว์ที่ฉลาดมากสำหรับไอนะ คือแบบแล้วพอเขาโตมาอีกหน่อยนึงเราก็ย้ายเขาไปอยู่ในกรงแล้วตัวเนาะ แล้วทีเนี้ยกรงอ่ะกรงหนูมันจะมีอันที่มันเป็นน้ำอ่ะที่เป็นลูกกลิ้งอ่ะที่แบบให้หนูกินใช่ป่ะ แล้วทีเนี้ยน้องอ่ะก็กินน้ำคือน้องอยู่กับเราหลายเดือนแล้วนะ พอน้องกินน้ำปุ๊บเหมือนฟันน้องอ่ะไปติดแล้วสำลักตอนที่ไอไม่อยู่อ่ะ คือมาเจออีกทีคือน้องก็เสียแล้วนะคะ เสียก็คือแบบคาน้ำเลยคือตอนนั้นคือไอเศร้ามากแล้ววันนั้นจะเป็นวันที่แบบจะได้เดินทางไปกรุงเทพอ่ะแล้วน้องเสียวันนั้นอ่ะไอร้องไห้แต่เชียงใหม่ถึงกรุงเทพอ่ะถามตากล้องดิคือแบบร้องหนักมากคือแบบกะจะเอาน้องไปกรุงเทพด้วยเลยนะไออ่ะแบบโอวันนั้นแบบไอก็ได้เอาน้องเขาไปฝังนะคะ อันนี้ก็คือตัวแรกคือจบไปเนาะเลมี่ ส่วนตัวที่สองนะคะ ก็คือนกจาบ นกจาบเนี่ยเป็นต้องบอกก่อนว่าแบบคือสีเขาสวยมากแล้วเขาเป็นนกอนุรักษ์นะคะ คือตอนที่เจอเขาอ่ะคือน้องเขาอยู่ในหมู่บ้านอยู่แล้ว คือน้องเขาก็บินบินบินอยู่แถวเนี้ยก็คือตากล้องอ่ะชอบมากชอบดู เพราะว่าสีเขาสวยมาก
ต้นไม้เยอะ
ใช่ต้นไม้เยอะคือน้องอ่ะจะมาแถวนี้อยู่แล้ว แล้วอยู่ดีวันหนึ่งอ่ะ ก็เจอน้องเขาเมื่อปีที่แล้วเนาะปีที่แล้วตากล้องอ่ะกำลังจะไปส่งของให้ลูกค้า แล้วอยู่ดีคือน้องก็ตกลงมาที่หน้าบ้านเลยนะคะ คือตกมาแบบ แล้วน้องก็บินไม่ขึ้น ตากล้องก็เลยแบบไปตะครุบอะเก็บเข้ามาในบ้านก่อนแล้วพอ
ไม่งั้นเดี๋ยวโดนแมวอะไรจัดการแน่
ใช่เพราะหมู่บ้านไอคือแมวเยอะมาก แล้วพอแบบ พอเอาเข้ามาในบ้านใช่ไหมก็หาข้อมูลกันอ่ะโอเคเป็นนกสงวนเป็นอะไรเงี้ยก็เอาน้องเขาไปรักษานะคะไปรักษาหาหมอไปทุกอาทิตย์เลยเนาะไปหาหมอได้ประมาณเดือนกว่าเกือบ2 เดือนจนตอนแรกแบบตั้งใจว่าจะเลี้ยงน้องเขาไว้แล้วอะแต่สุดท้ายคือในธรรมชาติอะคือน้องเขาก็อยู่แถวนี้ใช่ไหมทุกคนก็คือพอน้องเขาแข็งแรงนะคะคือรักษาหมดไปหลายพันหมดไปประมาณ 3,000 เลยมั้งเนาะ 3,000 กว่า 4,000 จนน้องเขาหายดีโอเคคือน้องแบบแข็งแรงละเราก็แบบปล่อยน้องเข้าไปแบบอยู่ธรรมชาตินะคะแต่ทุกวันนี้ก็ไม่เห็นนะแต่ตอนปล่อยก็น่าจะอยู่แถวนี้แหละเพราะว่าทุกทีก็อยู่แถวนี้นะคะ อ่ะโอเคต่อมาก็คือตัวที่3นะคะที่ไอจะพูดก็คือน้องดำน้องดำเนี่ยเป็นหมา คือน้องดำไอจะบอกก่อนว่าคือเขาเอามาปล่อยแต่คือเขาไม่ได้ปล่อยแบบแถวบ้านไอนะคือเขาไปปล่อยที่บ้านตากล้องบ้านตากล้องคืออยู่หน้าวัดไงแล้วคือเขามาปล่อย3ตัวเลยเนาะตัวเนาะคือ3ตัวเป็นตัวเมียหมดเลยแล้วแต่ไอ2ตัวนั้นอะคือมันอยู่ในวัดได้แต่ไอพาไปทำหมันแล้วนะไอกับแม่ตากล้องพาไปทำหมันละแล้วส่วนดำอ่ะอยู่ในวัดไม่ได้เพราะว่าดำแบบโดนกัดเนาะรู้สึกอะไรดำก็เลยมาอยู่บ้านตากล้องแทนนะคะเราก็ให้ข้าวให้น้ำเนี่ยแล้ววันหนึ่งน้องก็โดนรถทับที่ขาหน้า ก็เลยหอบกันไปโรงพยาบาลอีกตอนแรกไอก็คิดแค่แบบว่าคงหักเลยเข้าเฝือกอะไรอย่างเงี้ยก็หายแต่ปรากฏว่าไม่ใช่นะคะไปเอ็กซเรย์ดูน้องกระดูกแตกที่ขาคือแตกคือที่แน่ๆคือหมอว่าต้องใส่เหล็กแล้วไอก็ถามราคาหมอว่าใส่เหล็กข้างหนึ่งอะมันเท่าไหร่หมอบอกราคามาว่า 15,000 ซีดเลยคราวนั้นคือซีดตายแล้วทำไงดี 15,000 แต่หมอก็บอกว่าหมอจะยังไม่ผ่าตัดตอนนี้คือไประดมทุนมาก่อนละกันเดี๋ยวได้มาเดี๋ยวหมอจะนัดอีกทีอีก2 วันเดี๋ยวหมอจะใส่เฝือกให้ก่อนนะวันนั้นก็เสียค่ารักษาไป1,000 กว่า แบบค่าเข้าเฝือกค่าอะไรระหว่างรอระดมทุนพอมาตอนเย็นอะคือแบบพอหมอไอก็เอาเอ็กซเรย์อะ เอาภาพเอ็กซเรย์อะ มาไว้ที่ Facebook แล้วก็พร้อมกับรูปดำแล้วก็พร้อมอธิบายทุกคนรู้ไหมว่าตอนที่เอ็กซเรย์หมอเรียกไอเข้าไปดูอะ คือดำอะในตัวดำอะมีลูกกระสุนอยู่ด้วยนะแต่หมอบอกว่าตรงเนี้ยคือไม่ต้องห่วงคือมันอยู่ในกล้ามเนื้อคือน้องน่าจะโดนยิงมาหรือว่าอะไรไม่รู้อะแต่หมอว่ามันอยู่ในโซนกล้ามเนื้อแล้วคือมันแบบไม่ต้องออกก็ได้เงี้ยแต่หมอเรียกมาให้ดูเฉยคือไอแบบตกใจมากยิ่งสงสารเลยพอมาตอนเย็นนั้นก็เลยเล่าเรื่องทั้งหมดลงใน Facebook นะคะ แล้วทุกคนก็ช่วยกันระดมทุนทุกคนรู้ไหมว่าใช้เวลาเท่าไหร่อย่างสมมติว่าไอขอระดมทุน 15,000 เย็นนี้ใช่ปะอีกวันหนึ่งตอนเช้าอ่ะคือดำได้ผ่าตัดเลยนะทุกคนเพราะว่าได้ตังครบ 15,000 คือเร็วมากเอาจริงๆคือตอนนั้นแบบอายแบบดีใจมากคือแบบดำแบบได้ผ่าตัดแล้วอะไรเงี้ยพอดำไปผ่าตัดก็ดูแลกันไปนะคะกับข้างบ้านตากล้องแล้วข้างบ้านตากล้องอ่ะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะรับเลี้ยงดำเองที่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะเดี๋ยวคือเขาถูกชะตาอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าแล้วเขาว่าเดี๋ยวเขาจะเป็นคนเอาดำไปทำหมันอ่ะโอเคเราก็ยกหน้าที่ให้เขาอ่ะเอาดำไปทำหมัน แต่พอเขาเอาดำไปทำหมันปุ๊บดำไม่อยู่ ดำไม่อยู่ คือแบบดำร้องคือจะมาอยู่บ้านตากล้องนะคะ สุดท้ายก็คือเขาก็ถอดใจคือโอเค เขาไม่เลี้ยงก็ได้คือบ้านก็อยู่ใกล้กันนะเนาะเขาก็ก็ให้ดำมาอยู่บ้านตากล้อง
ทุกวันนี้มันกินข้าวสองหลังไหม
ใช่ ทุกวันนี้คือมันก็เดินไปเดินมาแต่ส่วนใหญ่มันก็จะอยู่บ้านตากล้องนะคะ ตอนนี้ก็คือได้เลี้ยงไว้น้องดำนะคะ ส่วนต่อมาตัวที่4ก็คือตัวสุดท้ายแล้วที่จะเล่าแบบใน3ปีนี้ที่แบบไอเก็บมาได้ตัวที่4คือจิตลิดนะคะ น่าจะเป็นนกกระจิบนกกระจอกแหละ อันนี้คือก็ไม่ได้เจอที่นี่นะ จิตลิดเนี่ยคือไปเจอที่บ้านตากล้องอีกละที่ลำพูน ก็คือบ้านตากล้องคือจะเป็นตึก3ชั้นเนาะคือเป็นบ้านนี่แหละแต่แบบมี3ชั้น แล้วทีเนี้ย ไออะเรากำลังทำอะไรไม่รู้เนาะแล้วอยู่ดีจิตลิดอะก็ตกตุ๊บลงมาที่ขาที่ข้างขาของพ่อตากล้อง แล้วพ่อตากล้องก็เรียกเฮ้ยไอนกตกลงมา คือไอก็มองเข้าไปนั่นแหละ คือมันต้องตกมาจากชั้น3แน่ไอก็คิดใครก็คิดแล้วแบบว่า คือน้องอ่ะ คือน้องตกมาจากชั้น3อ่ะ คือน้องกระแทกแน่นอน เพราะว่าคือแบบตกลงมาแล้วกระแทกแบบดังตุ๊บ คือไอยังได้ยินอ่ะ แต่น้องก็แบบ คือน้องก็ยังมีชีวิตอยู่นะ แล้วน้องก็เป็นแบบตัวเล็กๆแดงๆตอนที่ไอเก็บมานะ ไอก็สุดท้ายไอก็เก็บมาเลี้ยงก่อนแต่คือก็ทำใจไว้ระดับหนึ่งแล้วอะว่าคือน้องอะแบบอาจจะช้ำข้างในอะไรเงี้ย ไอก็เอามาป้อนมาอะไรเนาะ จนน้องอยู่กับไอได้แบบสักพักหนึ่งอะ ก็แบบยังไงอะคือน้องอยู่ดีๆน้องก็อันนี้เลยเนาะ น้องก็แบบตัวเกงตัวงอ คือไอกำลังป้อนอาหาร ยังไม่ทันป้อนเนี่ยมั้งกำลังไปชงอาหารมา คือแบบไม่ทันป้อนแล้วแบบตัวเกงตัวงอสักแป๊บหนึ่งคือแบบน้องก็ไปเลยนะคะ นั่นก็ร้องห่มร้องไห้เหมือนกันขนาดอยู่ด้วยกันแป๊บเดียว ก็ไปฝังไว้ที่บ้านนะคะอันนี้ก็คือเนี่ยเรื่องราวทั้งหมดใน3ปีเนี่ยที่ไอแบบเก็บสัตว์ได้มันเลยเป็นที่มาที่ว่าเวลาไอแบบอัพเจอสัตว์อะไรใน Facebook นะคะ ก็คือคนใน Facebook ที่เขารู้จักไอเป็นการส่วนตัว คือรู้จักจริงๆตัวตนไอจริงๆอะทุกคนจะไม่ตกใจเลยว่าทำไมไอถึงเจอสัตว์บ่อยอะไรเงี้ยไอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าดวงไออาจจะแบบสมพงกับสัตว์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ คือแบบเขาจะมาให้ไอเจอตลอดอันนี้ก็คือเป็น EP ย่อยนะคะ ที่แบบไอจะมาเล่าแบบเกี่ยวกับแบบชีวิตไอเกี่ยวกับสัตว์ที่ไอเจอให้ฟังนะคะ ที่แบบที่เจอมานะที่แบบไม่ได้ซื้อเอาโอเคคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้อายด้วยนะคะ บ๊ายบาย